ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้พามาชมสมาชิกใหม่ครับผม ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ก็จะเป็นวัวแม่สาวครับผม วัวแม่สาว โบะ ค่อนข้างคุ้นดีครับผมตัวนี้ ค่อนข้างคุ้นดีนะครับผมก็จะเป็นวัว ลูกผสมนะเป็นวัวลูกผสม ลูกผสมไทยบราซิลนะครับผมจะเป็นวัวสายหูนะครับผม วัวสายหู หูยาวๆเลยนะครับ ตั้งชื่อให้น้องโบ้นะครับผม น้องเป็นคนตั้งให้ <laughs> ก็ค่อนข้างผอมครับตัวนี้ค่อนข้างผอม ดูสะโพกครับ ดูสะโพกดูโครงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาคุ้นเอาครับผม ก็ถ้า สัก2 เดือนเนี่ยก็อ้วนนะครับ เดี๋ยวจะทำวัคซีนนะครับผมเดี๋ยวจะทำวัคซีนแล้วก็ทำยาไปพร้อมกันเลย ถ้าเรารับวัวเข้ามาคอกใหม่ๆแล้วก็ต้องทำวัคซีนนะครับผมแล้วก็ฉีดยาถ่ายพยาธินะครับยาบำรุงนะครับผม อายุก็ประมาณ ปีครึ่งประมาณนี้เกือบ2 ปีแล้ว ดูจากฟันนะฟันเขาขึ้น มีฟันแท้ขึ้นมา2 ซี่แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณเกือบ2 ปีครับ ก็ผิวพรรณก็ค่อนข้างดีอยู่ครับพยาธิไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ผอมมากเลยครับ <laughs> ดูคอ คุ้นคุ้น จับเล่นได้อะไรได้นะผม ก็เพิ่งทำคอกให้เขาเสร็จเลยครับ เพิ่งทำคอกให้เขาเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จดีครับมี ตรงกลางยังไม่ได้ใส่ขอบกลางนะครับผม ก็ ต่อเพิ่มออกมาครับต่อเพิ่มออกมาจากของเดิมต่อเพิ่มออกมาจากกระท่อมนะครับ ก็จะต่อเพิ่มออกมาสังกะสี8 แผ่นนะครับผมสังกะสี8 แผ่น ก็จะได้คอกวัวนะครับคอกวัวขนาดก็ประมาณ3 เมตรคูณ2 เมตรนะครับผมแล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยด้านข้างด้วยนะครับผมก็จะเป็นที่จอดรถ เอาไว้พักอาศัยได้นะครับเอาไว้แขวนเปนอน อันนี้ลูกเป็นลูกไก่ก็รอกินอาหารนะ เป็น บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม ส่วนยานะครับผมยาที่ผมจะทำยานะครับ ก็จะมี ไอเวอร์แม็กเอฟนะครับผมเป็นยาถ่ายพยาธินะครับผม แล้วก็จะมี AD3E นะครับเป็นยาบำรุงนะครับผมแล้วก็จะมีวัคซีนนะครับเดี๋ยววัคซีนต้องเอาออกมาตอนจะฉีดนะครับเพราะว่ามันเอาออกมา อากาศปกติไม่ได้นะครับมันต้องเก็บไว้ในอากาศที่เย็นนะครับผมในกระติกน้ำแข็ง สำหรับ ใครที่ มีความรู้นะครับ เรื่องวัวเป็นสัด หรือว่าวัว มีอาการการสังเกตอาการวัวเป็นสัดยังไงก็สามารถแนะนำได้นะครับผมก็ มือใหม่เนาะ <laughs> สำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ <coughs> ก็ เดี๋ยวมาคอยชมครับ ตอนทำวัคซีนนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เห็นมันที่กีดมันที่ไม่แก้นะ หาอย่างพันคอมันดี หาเชือกพันมันดี ที่กีดให้กินยาดีว่า ดิ้นยาดำ
วัคซีนอีกเถอะ ใจเย็นแป๊บเดียว ซีนมาฟังนี่ นี่ไงอ่ะ ระวังเบิ่งมันอยู่บนเด้งมาใส่ผมด้วย ไปเลย
แล้วก็ตีมันนะ
ให้กินยาไหม
กินไปมันก็ โอ้ยนะเปิดแก๊สก็ไม่ได้นะ โอ้เนี่ยมานี่เรื่องนี้เขาจะ ไม่ได้
เดี๋ยวพูดเดี๋ยว เดี๋ยว ได้ เรื่อง มาเรื่อง นี่นะครับ ก็ ถือว่าทรงก็สวยอยู่นะครับผม รูปร่างโครงสร้างก็สวยอยู่ เอามาตากแดดให้ชมกันเลยนะครับ ก็ให้มากินหญ้าธรรมชาติเงี้ยครับ หญ้าตามทุ่ง ก็ถือว่า เป็นวัวที่สวยอยู่ครับผม เดี๋ยวเราขุนอีกสักพักนะครับขุนอีกสัก2 เดือนนะครับ เดี๋ยวก็จะอ้วนนะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็พามา รับชมนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ แล้วก็ พร้อมดู การทำวัคซีนนะครับ การฉีดยาถ่ายพยาธิด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม